สวัสดีครับ พวกผมจะมานำเสนอ ไอรอนไวเวิร์น เกมยิงปืนต่อสู้แบบป้อมปืนของเครื่องบินในโลกเสมือนจริงนะครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ เนื่องจากพวกเราได้ทำการติดตามข่าวสารและศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเกมต่างๆในปัจจุบัน ทำให้ค้นพบว่าเกมประเภทควบคุมป้อมปืนต่อสู้นั้นมีอยู่ไม่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรูปแบบของเกม วี อาร์ ทำให้พวกเราได้ทำการตัดสินใจที่จะพัฒนาเกมแนวประเภทนี้ขึ้นมา ขั้นตอนแรกของการพัฒนานั้น พวกเราได้ทำการศึกษาข้อมูลของเกมที่เราจะพัฒนาลงก่อน โดยพวกเราได้กำหนดหัวข้อว่าเป็นเกมแนวป้อมปืนต่อสู้บน วี อาร์ จากนั้นเราทำการค้นหาข้อมูลบนข้อมูลเกมบนเว็บไซต์ต่างๆ ว่าจะเป็น itch dot io และ Steam ซึ่ง keyword ที่ใช้ในการค้นหาได้แก่ Online Shooter วี อาร์ Flight Turret ในการศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลนั้น จะดูทั้งจากวิดีโอ gameplay การเล่น ข้อมูลจากผู้เล่นที่เคยสัมผัส และในบางเกมก็ได้ทำการลองสัมผัสเล่นด้วยตัวเอง จากข้อมูลที่ได้รับการศึกษานั้น พวกเราได้ค้นพบว่าเกมประเภทที่เราจะพัฒนานั้นมีอยู่ไม่มาก ซึ่งพวกเราทำการเลือกเกมในที่เราศึกษานั้น ที่มีจุดเด่นต่างๆ อย่างเช่นเกม Atlas ซึ่งเป็นเกม วี อาร์ ที่ผู้เล่นจะควบคุมปืนบนเรือเหาะด้วยการหันศีรษะ หรือเกม Archangel ซึ่งเป็นเกม วี อาร์ ที่พวกเราจะควบคุมหุ่นยนต์ต่อสู้ โดยที่หุ่นยนต์จะเดินเอง และผู้เล่นมีหน้าที่คอยขยับมือของหุ่นยนต์ในการต่อสู้ ซึ่งจุดเด่นเหล่านี้ พวกเราก็นำมานำมาใช้ประกอบในการออกแบบ เกม ไอรอนไวเวิร์น เกมที่พวกเราพัฒนานั้นจะเป็นเกมแนวยิงปืนต่อสู้ใน วี อาร์ ซึ่งผู้เล่นจะสวมบทบาทเป็นทหารที่ควบคุมป้อมปืนอยู่ภายในเครื่องบิน โดยมีศัตรูที่เป็นป้อมปืนที่คอยพยายามยิงเครื่องบินผู้เล่นให้ให้ตก โดยเครื่องบินผู้เล่นจะเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางเองโดยอัตโนมัติ เพื่อ เพื่อให้ผู้เล่นนั้นจดจ่ออยู่ที่การต่อสู้ศัตรู โดยไม่ต้องติดปัญหาในการควบคุมเครื่องบินของตัวผู้เล่นเอง โดยอุปกรณ์ วี อาร์ ที่ใช้เล่นนั้นก็จะเป็น เอช ที ซี Vive หรือ เอช ที ซี Vive Pro เป็นอุปกรณ์การเล่น การปรับปรุงและพัฒนา โดยจากการพัฒนาในคราวที่แล้วนั้น พวกเราได้นำคำแนะนำติชมจากกรรมการ และจากการสำรวจของพวกเราเอง ทำให้เราเราได้สรุปและพบจุดที่ควรแก้ไขต่างๆในตัวเกมที่พัฒนาในคราวก่อน ซึ่งมีดังนี้ อย่างแรกเลยคือ ตัวเกมยังขาดระบบพื้นฐานต่างๆ อย่างหน้าเมนู และ ยู ไอ ต่างๆ ต่อมาในส่วนของความท้าทายที่น้อยเกินไป และระบบต่อสู้ต่างๆที่เรียบง่ายมาก และสุดท้ายในส่วนของความหลากหลายของคอนเทนต์ที่มีอยู่น้อยมาก จากจุดที่ควรแก้ไขต่างๆในการพัฒนาเกมคราวก่อนนั้น พวกเราได้ตัดสินใจแนวทางในการแก้ไขปรับปรุงตัวเกมที่จะพัฒนาดังนี้ อันดับแรกคือการเปลี่ยนธีมให้มีความหลากหลายมากขึ้น ต่อมาปรับเปลี่ยนในส่วนของระบบการเล่นให้มีความท้าทาย และสุดท้ายคือจัดใส่ในส่วนของเมนูและ ยู ไอ ต่างๆ โดย Work Plan สำหรับในการพัฒนาและแก้ไขปรับปรุงเกมนั้น ในเดือนมกราคม เราได้ทำการปรับเปลี่ยนธีมของตัวเกม ออกแบบแก้ไขระบบ และออกแบบด่านใหม่ทั้งหมด ในเดือนกุมภาพันธ์ เราได้ทำการพัฒนาและเพิ่มด่านใหม่ๆที่ออกแบบมาใหม่ และแก้ไขโมเดลป้อมปืนของผู้เล่น ในเดือนมีนาคม ได้เพิ่มระบบคำนวณคะแนน และระบบ Hit Point ของผู้เล่น และเพิ่มฉากหน้าเมนูและหน้าสรุปคะแนน และในเดือนเมษายน ได้ทำการแก้ไขศัตรู และระบบแสดงผลที่ไม่ตรงต่อการที่เราออกแบบไว้ และเพิ่มฉากหน้าบรรยายด่าน การปรับเปลี่ยนธีมของตัวเกม โดยได้ทำการเปลี่ยนธีมของตัวเกมจากเดิมที่เป็นธีมยุคหลังสงครามที่มีพื้นที่เป็นทะเลทรายแห้งแล้ง มาเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์มีจำกัด ทำให้มีการแข่งแย่งชิงทรัพยากรในการอยู่อาศัยแทน การออกแบบด่าน หลังจากที่ได้มีทำการปรับเปลี่ยนธีมของตัวเกม จึงได้มีการออกแบบด่านใหม่ทั้งหมด โดย ตัวด่านนั้นจะมีความน่าสนใจที่มากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งการปรับเปลี่ยนในส่วนของเครื่องบินของผู้เล่น ให้สามารถเปลี่ยนความเร็วในแต่ละพื้นที่ได้ การตกแต่งฉากประกอบ ได้มีการตกแต่งฉากประกอบเพิ่มเติมให้มีความหลากหลายตามธีม มีทั้งพื้นผิวที่มีความหลากหลายมากขึ้น เช่น พื้นที่พื้นผิวป่า ทะเลทราย รวมถึงพื้นผิวน้ำ และได้มีการจัดหาโมเดลตึกบ้านเมืองมาใส่ โดยพร้อมกับใส่ฟีเจอร์ Level of Detail ซึ่งจะช่วยลดการเรนเดอร์โมเดลเมื่ออยู่ในระยะไกลๆ ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพของตัวเกมได้ การปรับปรุงระบบการเล่น โดยได้ทำการเพิ่มระบบคำนวณคะแนนหลังจากที่ผู้เล่นเล่นจบด่าน และระบบ Hit Point ของผู้เล่น ซึ่งทำให้ตัวเกมนั้นมีความท้าทายมากยิ่งขึ้น ฉากหน้าเมนูเป็นส่วนสำคัญที่ผู้เล่นเมื่อเริ่มเล่นจะเจอเป็นอันดับแรก และเป็นหน้าที่ใช้สำหรับเลือกเข้าเล่นตัวเกม ฉากหน้าบรรยายด่าน เป็นส่วนที่ใช้อธิบายด่านก่อนที่ผู้เล่นจะเข้าไปเล่น และในหน้าสรุปคะแนนจะเป็นหน้าที่เมื่อหลังจากที่ผู้เล่นเล่นจบด่านแล้ว จะสรุปคะแนนหลังเล่นจบ รายละเอียดของตัวเกม หน้าเมนูและหน้าเลือกด่าน ซึ่งจะเป็นหน้าแรกที่ผู้เล่นจะเจอเมื่อเปิดเกมเข้ามา โดยเมื่อกด Play จะมายังหน้าเลือกด่านซึ่งมีสองด่านให้เลือกเล่น หน้าบรรยายด่าน เมื่อผู้เล่นกดเลือกเล่นด่าน จะพามายังหน้านี้ ซึ่งจะอธิบายความยาวของด่าน เส้นทางของของเครื่องบินผู้เล่นที่จะได้บินผ่านเจอ ตำแหน่งศัตรู และสามารถเลือกระดับความยากของด่านได้
ในส่วนการเคลื่อนที่ของผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นจะถูกเคลื่อนย้ายไปตามเส้นทางที่ถูกสร้างเอาไว้ โดยตามเส้นทางจะมีการปรับเปลี่ยนความเร็วและการหมุนเพื่อความสมจริงในการเล่นครับ มุมมองของผู้เล่น ผู้เล่นสามารถหันศีรษะไปมาขณะสวมใส่แว่นอุปกรณ์เพื่อเปลี่ยนมุมมองและดูสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวได้ครับ ในส่วนของ ยู ไอ ของผู้เล่นนะครับ หน้าต่าง ยู ไอ จะแสดงคะแนนและ เอช พี ปัจจุบันของผู้เล่นนะครับ โดยจะทำการอัปเดต อัปเดตตลอดเวลาเมื่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงครับ การโจมตีของผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นจะสามารถกดปุ่ม trigger ของ Joy Controller เพื่อยิงกระสุนไปข้างหน้าได้ครับ เมนูช่วยเหลือของผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นสามารถแตะ Touchpad เพื่อเปิดใช้งานตัวเมนูช่วยเหลือได้ครับ โดยเป็นเมนูที่เอาไว้ใช้สำหรับเปลี่ยนโหมดของปืนของผู้เล่นครับ ก็จะมีปืนปกติ ปืน missile ปืนระเบิดและฟื้นฟู ฟื้นฟูค่า เอช พี ครับ หน้าสรุปคะแนนนะครับ เมื่อผู้เล่นสามารถผ่านด่านหรือเสียค่า เอช พี จนหมดครับ จะทำระบบจะทำการนำผู้เล่นเข้าสู่หน้าสรุปคะแนน โดยระดับหรือแรงของผู้เล่นจะคำนวณจากคะแนนที่ทำได้ครับ ระยะการโจมตีของศัตรูครับ ศัตรูจะทำการโจมตีเมื่อผู้เล่นเข้าสู่ระยะที่กำหนดครับ โดยจะโจมตีทุกๆ สาม วินาที เมื่อผู้เล่นอยู่อยู่ในระยะครับ กระสุน missile ของศัตรูครับ missile จะทำการติดตามผู้เล่นโดยผู้เล่นสามารถยิงกระสุนเพื่อทำลายตัว missile ก่อนที่ผู้เล่นจะถูกโจมตีโดย missile ตัวนั้นได้ครับ ระบบ เอช พี ของศัตรูนะครับ เมื่อศัตรูถูกโจมตีครบตามที่กำหนดศัตรูจะถูกทำลาย และผู้เล่นจะได้รับคะแนนหลังจากที่จัดการศัตรูได้ครับ โดยเมื่อศัตรูถูกทำลายแล้วจะมีเอฟเฟกต์ระเบิดเกิดขึ้นครับ ในส่วนของโมเดลนะครับ ได้ใช้โปรแกรมมายาสร้างโมเดลขึ้นมา โดยอ้างอิงแบบจากอาวุธ ยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่จริง มาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับทีมที่กำหนดไว้ครับ ก็จะมี โมเดลป้อมปืนปกติ โมเดลป้อมปืนระเบิด โมเดลป้อมปืนยิงจรวดและเครื่องบินรบศัตรูครับ ในส่วนของโมเดลผู้เล่นนะครับ ก็จะมีเครื่องบินของผู้เล่นและป้อมปืนของผู้เล่นครับ